TawanReview สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนักบินมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มเล่นเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินปีกบนปีกกลางปีกล่าง หรือว่าเป็นตระกูล F เนี่ยหรือเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก่อนจะเริ่มเล่นแล้วก็เมื่อเล่นเสร็จต้องทำยังไงบ้าง เชิญชมครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องมาดูที่ตัวสวิตช์ของเรานะครับ สมมติถ้าสวิตช์อยู่ใกล้ตัวหรือสวิตช์กดมาลงอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ให้เราผลักออกให้หมดนะครับผลักออกไกลตัวหรือผลักขึ้นผลักขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เช็คเลยนะครับผลักออก ผลักออกนะครับ ถ้าเข้ามาอย่างนี้เราผลักออก ต่อไปนะครับ เราดูที่ตัวนี้นะครับ ตัวคันเร่งเนี่ยนะครับ ให้เราดึงลงมาให้สุด หลังจากนั้นทำการเปิดตัวรีโมทคอนโทรลขึ้นมานะครับ เปิดสวิตช์โฮไว้ สวิตช์โฮคืออะไร สวิตช์โฮเนี่ยจะทำหน้าที่ ป้องกันมอเตอร์หมุน สมมติเราเผลอไปดันตัวคันเร่งขึ้นเนี่ย มอเตอร์จะหมุนทันทีนะครับ แต่ถ้าใช้สวิตช์โฮเนี่ยตั้งไว้ปุ๊บเนี่ย เวลาที่ดันตรงนี้มอเตอร์จะไม่หมุน ซึ่งจะปลอดภัยมาก เราจะต่อแบตเตอรี่นี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องบินของเรานะครับ ซึ่งเวลาเสียบเนี่ยเขาก็จะมีปลั๊กของเขาอยู่ แล้วก็ ที่ตัวเครื่องบินก็จะมีอีกตัวนึงคือตัว Speed Control นะครับ เราก็เสียบสาย เวลาเสียบนะครับจะต้องเสียบให้แน่นนะครับ ตัวนี้อย่าเสียบแบบว่าแตะแตะแตะให้ดันเข้าไปให้แน่นให้สุดนะครับ เมื่อเสียบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเห็นว่าตัวเครื่องบินเนี่ยพร้อมใช้งาน ต่อไปนะครับ เราจะทำการเช็ค การทำงาน เริ่มต้นจาก aileron นะครับ aileron ก็คือตัวชายปีกข้างขวาข้างซ้าย จะตรงกับตัวรีโมทของเราที่เรียกว่า stick นะครับ เราก็โยกตัวนี้ aileron ขวา โยก aileron ซ้าย เวลาที่เราโยกข้างขวานะครับ aileron ขวาจะยกขึ้น เวลาที่เราโยกไปทางซ้าย aileron ซ้ายจะยกขึ้น ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะทำงานสวนทางกันนะครับ ถ้าทางนี้ขึ้นทางนี้ก็จะลง จากนั้นเราจะเช็คตัว elevator ตัวนี้นะครับ elevator คือตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดลงมาเนี่ยเรียกว่า up ตัวด้านท้ายจะยกขึ้น elevator จะยกขึ้น ถ้ากด down คือดันไปนะครับ ดันไป ด้านท้ายของ elevator ก็จะลง เดี๋ยวลองดูด้านข้างนี่นะครับ up เห็นไหมฮะ ทางปลายจะขึ้น down ทางปลายจะลง up down ต่อจากนั้นนะครับ เราจะเช็คตัว rudder rudder คือตัวนี้ ก็คือตัวที่ทำให้เลี้ยวนะครับ นี่ตัวนี้จะอยู่ด้านท้ายนะครับ ที่ตัวรีโมทคอนโทรลของเราจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดันซ้ายนี่ดูนะครับ เห็นไหมฮะ rudder ตัวนี้ก็จะมาทางซ้าย ดันขวา rudder ไปขวา อีกครั้งนะครับ ซ้าย ขวา ต่อไปนะครับ เราจะเช็คตัวมอเตอร์ของเรานะครับ การทำงานของมอเตอร์เนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวคันเร่งตัวนี้นะครับ ดันขึ้นดันลง ตอนนี้เราตัดสวิตช์โฮไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์จะไม่หมุนนี่นะครับ มอเตอร์จะไม่หมุน ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวสวิตช์โฮออก เราจะเร่งเบาๆนะครับ ดูที่ตัวใบพัดนะครับ เร่งขึ้นเบาๆ เห็นไหมฮะ พอเอาลงก็ลง ดันขึ้นเบาๆนิดเดียว เอาลง พอทำเสร็จขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราดึงสวิตช์โฮก่อนนี่นะครับ ตัดสวิตช์โฮเพื่อที่จะเร่งคันเร่งแล้วไม่หมุน เราก็เดินทางไปที่ตัวรันเวย์หรือสนามที่เรากำลังจะเล่นเครื่องบินนะครับ พอเราพร้อมบินเนี่ย เราค่อยตัดสวิตช์โฮออกนะครับ เปิดพร้อมทำงานแล้วก็เช็คจับเครื่องบินไว้นะครับ เช็ค ถ้าเป็นเครื่องบินที่อยู่ประเภทที่อยู่ตรงพื้นเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยเราก็อาจจะเอามือจับไว้นะครับ แล้วก็เร่งเบาๆดู จะต้องมีลมเนี่ยวิ่งผ่านมือเรานะครับ แปลว่ามันจะไปข้างหน้าได้ ถ้าลมสวนทางไปทางนู้นเครื่องบินจะถอยหลัง ทีนี้ก็ลองเล่น มีคำถามบ่อยมากนะครับว่าตกลงเราควรจะเล่นเครื่องบินเนี่ยนานกี่นาทีนะครับ โดยปกติเนี่ยใน1 flight ผมก็จะบินอยู่ประมาณ 3-4 นาที เราจะเช็คที่ตัวแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เราใช้ตัว LiPo Alarm หรือตัววัดไฟเนี่ยวัดแบตดูนะครับ ต้องไม่ควรต่ำกว่า 3.8 ในแต่ละเซลล์ สมมุติว่าเรามี 3 เซลล์เนี่ยไอตัววัดจะบอกเป็นทีละเซลล์ เซลล์ที่ 1 เซลล์ที่ 2 เซลล์ที่ 3 ซึ่งแต่ละเซลล์เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 3.8 นะครับ ทีนี้พอเราบินเสร็จนะครับ เราจะต้องทำไงไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องตัดสวิตช์โฮนะครับ สมมุติถ้าเกิดเรากำลังเดินไปหรือยังไม่ได้ถอดแบตเตอรี่เนี่ยแล้วเกิดมือไปโดนตรงนี้ ใช่ไหมฮะมอเตอร์จะหมุน ดังนั้นจะต้องตัดสวิตช์โฮก่อน เนี่ยเสร็จแล้วจะปลอดภัยละ เมื่อตัดสวิตช์โฮนะครับ ตัวนี้ยังไม่ปิดนะครับ ก็มาที่ตัวเครื่องบิน ให้ทำการถอดแบตเตอรี่ ออกนะครับ ถอดปลั๊กตัวนี้ออก จากนั้นนะครับก็ปิดรีโมทคอนโทรล เสร็จเรียบร้อย นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสำหรับนักบินที่เป็นมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มต้น อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุกตะวันรีวิว สวัสดีครับ